สวัสดีครับวันนี้มาที่สหกรณ์เอราวัณพัฒนาจำกัดมาดูยางกันครับ อันนี้ก็จะเป็นยาง คุณภาพค่อนข้างดีนะพรซูมมาเลย คุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบจุดสี่เก้า ราคารวมนะครับ ใส่ถังนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เดี๋ยวแพนไปนู่นด้วยไม่ให้ น้ำยางนะครับเวลาขนถ่ายออกมาจากสวนยางนะครับไม่ให้น้ำยางมันหกเรี่ยราด สร้างมลพิษให้กับ ชุมชนครับแต่ว่าอันนี้เราผ่านเราประมูลผ่านระบบ ที อาร์ ที นะหรือว่า Thai Rubber Trade ซึ่งเป็นการ สร้างระบบขึ้นมาเพื่อให้ สถาบันเกษตรกรแล้วก็พ่อค้าเนี่ยที่ขึ้นทะเบียนกับกยทเนี่ยนะครับ เข้ามาอยู่ในระบบสมัครเข้าในระบบแล้วก็มาซื้อขายกันผ่านระบบซึ่งระบบนี้ก็จะมีข้อดีนะครับ Thai Rubber Trade หรือว่า ที อาร์ ที เนี่ย ก็ปีหน้าเราคาดว่าทางกยทเองก็จะเอาระบบ Traceability เนี่ยมาผสานเข้ากับ การตรวจสอบย้อนกลับเนี่ยมาประสานเข้ากับระบบ ที อาร์ ที นี้ซึ่ง บริษัทใดพ่อค้าใดที่อยากได้ยางคุณภาพแล้วก็ตรวจสอบย้อนกลับได้เนี่ยก็ต้องเข้ามาในระบบของกยทนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับว่าระบบนี้ จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับแต่ว่าเราคาดหวังว่าต้องไปได้แล้วทุกท่านก็ต้องร่วมมือครับ วันนี้ก็ให้ดูนะครับราคาเก้าสิบตันครับวันนี้สวัสดีครับ